ถ้ากำลังมองหานะครับ Camry มือ2นะครับแล้วก็ที่สำคัญปีใหม่ๆนะคันนี้ปี 2021 ครับไมล์ก็ไม่ได้เยอะนะครับไมล์130,000กว่าๆท่านเองนะครับกับรถปี 2021 เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับรายที่สำคัญคือราคาเท่ากับรถ Altis นะครับหรือบางน้อยกว่า Altis บางรุ่นด้วยซ้ำนะครับกับ Camry คันนี้ราคา 699,000 ครับสำหรับคนที่เราเพิ่งเข้ามาใหม่นะจะบอกว่าเพราะว่า Camry ของเพชรยนต์เนี่ย มาไวไปไวครับเพราะว่าเราคัดมาแต่รถที่มีคุณภาพคนที่ search ข้อมูลเนาะหาข้อมูลรถมือสองจะทราบเลยว่าถ้าซื้อกับเพชรยนต์เนี่ยสบายใจหายห่วงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับอิฐขอแนะนำตัวก่อนนะครับอิฐนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายนะครับของบริษัทเพชรยนต์จำกัดนะครับเพชรยนต์เนี่ยเป็นบริษัทรถมือสองนะครับอันดับหนึ่งในย่านมีนบุรีเลยแล้วก็อันดับต้นๆของประเทศไทยนะเรามีรถยนต์ที่เราซื้อมาเงินสดเพื่อนำมาขายคุณลูกค้าเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยประมาณเกือบ500 คันนะครับ ที่สาขาใหญ่สุวินทวงศ์46 ที่อิฐประจำเป็น ที่ปรึกษาการขายอยู่นะครับก็มีประมาณ300กว่าคันละซึ่งมีทั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะครับรถกระบะนะครับแล้วก็รถ5ประตูนะครับแฮชแบ็กพวก Cross พวกHRV นะครับหรือว่าเนี่ยรถ Isuzu นะครับรวมไปถึงนี่ด้วย Navara อย่างเงี้ยครับเรามีทั้งหมดเนี่ยเกือบ500กว่าคันรถตู้เราก็มีครับแล้วก็มีทั้ง Camry Accord Altis นะครับ Civic City นะครับ แล้วก็ไปถึง Almera นะครับแล้วอย่างคันที่เป็น Camry รุ่นเก่าที่แต่ง Extremo อะไรเงี้ยเราก็มีนะครับแล้วก็ตัว5ประตู อะไรพวกหลายเนี่ยเราก็มีหมดเลยครับ คือ ทุกคันของเพชรยนต์เอางี้ทำไมต้องซื้อกับเพชรยนต์ดีกว่ารถมือสองนะเข้าใจนะว่ามีหลายเกรดนะคืออินไม่อยากให้จะซื้อกับอินหรือเปล่าเนี่ยเข้าใจนะเพราะคุณลูกค้าเนี่ยเหมือนอิดก็ต้องเลือกนะครับแต่ว่า อิดกลัวว่าคุณลูกค้าจะกลัวโดนหลอกนะพอรถมือสองมีหลายเกรดตั้งแต่รถที่ย้อมแมวมาอย่างเช่นอาจจะมีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะเนาะหรือว่ามีประวัติอะไรไม่ดีนะหรือว่าสืบที่มาที่ไปไม่ได้นะครับสองก็เป็นเกรดอันดับต่อมาเป็นเกรด C เนาะอย่างเช่นขายตามสภาพนะครับรถขายตามสภาพก็อย่างเช่นถ้าคันนี้ขายตามสภาพก็เป็นรถขายตามสภาพเนาะแต่ว่าแล้วเกรด B นะคือมีการปรับสภาพเรียบร้อยมีการซ่อมมีการปรับไม่ว่าจะเป็นขับเคลือบสีอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าไม่ได้มีใบรับรองแต่เพชรยนต์ครับเราขายรถมือ2เกรด A คุณภาพพรีเมียมนะหนึ่งคือยังไงครับทุกคันเราคัดมาเนี่ยทุกคันเนี่ยนะครับจะต้องไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำไม่มีการจมน้ำอะไรทั้งสิ้นนะครับจะต้องมีเล่มพรบมีครบนะครับมีแหล่งที่มาที่ไปส่วนใหญ่เราจะได้มาเนี่ยเราจะซื้อเฉพาะรถที่หมดสัญญาเช่าจากองค์กรหรือว่ารถบ้านนะครับซึ่งข้อดีการที่ได้รถหมดสัญญาเช่าจากองค์กรก็คือว่านะครับ รถเนี่ยจะมีการรถสำรองใช้นะไม่มีการใช้อย่างหนักหน่วงเอางี้ดีกว่านะครับไมล์เนี่ยเลขไมล์สัมพันธ์กับการใช้งานจริงๆเหมาะสมกับรถจริงๆเพราะว่าเอางี้ที่สำคัญไม่มีการกรอไมล์นะครับเป็นไมล์แท้ เนี่ยอีกสิ่งที่เป็นห่วงคุณลูกค้าคุณผู้ชมทุกท่านคือว่าเดี๋ยวไปเจอรถมือสองที่ย้อมแมวมีการกรอไมล์บอกแบบเนี่ยปีใหม่ๆไมล์น้อยๆแบบไมล์แบบหลักพันอะไรเงี้ยแต่ว่าไปเทียบกับวัสดุมันไม่ใช่อะไรเงี้ยอันนี้นี่คือแบบด้วยความเป็นห่วงเนาะแต่ของเรานะ ไม่เป็นเกรดย้อมแมวเพราะเราพรีเมียมนะครับซึ่งเล่มพรบทะเบียนสำเนาเราจะมีครบสามารถตรวจในแหล่งที่มาที่ไปสำคัญพอซื้อไปแล้วเนี่ย ถ้าคุณลูกค้าเนี่ยเอาไปซื้อไปแล้วนะแล้วมาพิสูจน์ได้ว่ารถคันนี้ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอะไรมาเนี่ยนะครับสามารถมาเคลมกับเพชรยนต์ได้เลยนะเราซื้อคืนเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเราคัดมาดีแล้วเราอยู่กับคุณลูกค้ามาทั้งหมดเนี่ย25 ปีนะครับดูแลคุณลูกค้ามากกว่า 500,000 รายนะชื่อเสียงเราก็รักษาแน่นอนนะครับเดี๋ยวแน่นอนนะครับการซื้อรถมือสองอิดเข้าใจว่าสิ่งที่คุณลูกค้าอยากรู้นะไม่ใช่สเปครถหรอกเพราะว่าสเปคเนี่ยเอาตรงหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตก็ได้เนาะถูกไหมครับแต่สิ่งที่คุณลูกค้าอยากทราบก็คือว่า สภาพเป็นยังไงดีกว่าเนาะคันนี้ไมล์130,000ราคาแค่ 600,000 กว่าเท่านั้นเองนะอย่างที่บอกราคาเท่ากับ Altis บางรุ่นนี่อาจจะแพงไปแล้วนะคันนี้เป็นรุ่น 2.2 2.0G โทษทีครับเพราะว่าบางคนก็แบบว่ากังวลเรื่องเกี่ยวกับระบบไฮบริดนะครับ บางคนเนี่ยกังวลเรื่องเกี่ยวกับระบบไฮบริดแต่ว่าคันนี้สบายๆเลยนะครับเป็น 2.0G นะได้ความโอ่โถงกว้างขวางเพราะบางคนจะชอบเปรียบเทียบไงเนี่ยราคานี้ไปออก Altis ก็ได้แต่ว่าต้องเข้าใจก่อนว่าการใช้สอยการใช้ประโยชน์เนี่ยต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะคันนี้ออกแบบมาเป็นรถผู้บริหารหรือรถครอบครัวขนาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้มาคือความโอ่โถงความนุ่มความสบายความเงียบของ กระจกอะไรต่างๆนะเพราะเป็นเอาตรงถ้าเป็นระดับรถ Benz เนี่ยก็คือ S-Class ถ้าเป็น BMW เนี่ยก็คือเป็นซีรีส์7นะครับแล้วที่สำคัญรถของพี่ยนต์อย่างที่บอกเป็นรถเกรด A คือนอกจากเราจะมีการปรับสภาพมีการตรวจให้หมดนะไม่ว่าจะเป็นตัวถังบอดี้อะไรต่างๆเนี่ยเรานะจะมีให้บริษัทเป็นกลางและมีชื่อเสียงอย่างเช่นบริษัทชิคนะซึ่งใช้มาตรฐาน TUV ของประเทศเยอรมนีซึ่งเป็นประเทศนะครับที่อันดับหนึ่งเรื่องวิศวกรรมศาสตร์ เป็นแหล่งประเทศที่ผลิตรถยุโรปชั้นนำนะอย่างเช่น Mercedes-Benz BMW นะครับหรือว่ารถPorsche นะครับ Porsche นะครับหรือว่า Audi เห็นไหมรถ Volkswagen เห็นไหม วิศวกรรมชั้นเลิศเนี่ยอยู่ที่เยอรมนีเนาะเพราะฉะนั้นคุณได้มาแล้วบริษัทเนี้ยชิคเนี่ยเขาให้ใบรับรองนะกับรถอย่าง Mercedes-Benz ด้วยเห็นไหมคุณได้รถที่มีการปรับสภาพแล้วข้อดียังไงครับคือคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพแต่ก่อนส่งมอบคุณลูกค้าเลยมีการปรับสภาพคุณลูกค้าจะไม่ต้องไป1กังวลนะครับเสียเวลาเสียเงินจุกจิกเนาะเพราะ1เกิดซื้อไปแบบไปเจอรถย้อมแมวมานะครับเห็นถูกย้อมแมวมาอาจจะแบบ เอาตรงอันตรายคุณลูกค้า2ไปเจอรถที่ขายตามสภาพแล้วคุณลูกค้าจะต้องไปซ่อมเองใช่ไหมคุณจะต้องเสียเงินเสียเวลาบางทีคุณลูกค้าเนี่ยไม่รู้จักช่างที่แบบมืออาชีพแล้วก็ที่จริงใจที่ซื่อสัตย์เนาะอาจจะมีการสับเปลี่ยนอะไรนู่นนี่นั่นนะบางคันก็อย่างที่เห็นมีเป็นข่าวเนาะเอาไปในอู่ใช่ป่ะแล้วก็หายไปเลยหรือบางทีก็ไม่ได้ใช้เป็นปี ซื้อรถมาแบบรถสปอร์ตรถดีๆมาแต่ไม่ได้ใช้เป็นปี คุณลูกค้าถามว่าคุ้มไหมครับ ผมว่าไม่คุ้มนะ ซื้อรถให้มันครบจบ มีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว แล้วที่สำคัญปรับสภาพแล้วมีการใบรับรองมีใบ certificate ออกโดยชิคมาตรฐานแบบยุโรปเลย มาตรฐานแบบ Mercedes-Benz แบบนี้นะ ครบจบที่เดียวนะครับ ได้ความสุขนะ ได้รถที่ปลอดภัยนะครับและรถที่พร้อมใช้ประหยัดเงินประหยัดเวลาคุณลูกค้าอันนี้ดีกว่าเนาะเรามาซูม detail กันดีกว่า คันนี้อย่างที่บอกยังไม่มีการปรับสภาพ เราจะมีปรับสภาพอะไรบ้างครับ อย่างสีเนาะถ้าเกิดมีอะไรรอยอะไรอย่างเงี้ยเราเก็บงานให้นะครับ มีการขับเคลือบสี คันนี้นะ ได้ไฟแบบ LED ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ แล้วมีไฟ daytime running light ด้วยนะครับ กระจังหน้านะครับ ก็อย่างที่เห็นนะ เป็นทรงแบบสวยๆเลย สเกิร์ตนะครับ แล้วก็ในส่วนของ แม็กนะ ได้แม็กไปเลย 4 ล้อ ดิสเบรกครบแน่นอน เพราะว่าเป็นรถ High Performance นะครับ สมรรถนะสูง คันนี้คุณลูกค้านะ อันนี้ไม่ต้องห่วง เราต่อภาษีพรบให้ครบ คันนี้เห็นไหม2569 นะครับ ก็คือปีนี้ แล้วก็เจ้าของเนี่ยเรามีสำเนาให้เรียบร้อย ให้เห็นชัดๆเลยว่ารถของเพชรยนต์น่ะส่วนใหญ่เลยรวมทั้งคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะ คุณลูกค้าก็จะได้รถที่เขาเรียกว่าเป็นรถมือสองจริงๆนะ ไม่ใช่รถช้ำๆผ่านมา 5 6 7 มือแล้วนะครับ ซึ่งแล้วประวัติเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดด้วยนะ เพราะอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่เป็นรถที่หมดสัญญาเช่านะครับหรือรถบ้านนะ ฉะนั้นจะต้องมีการเข้าศูนย์ตลอด ซึ่งคุณลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะเอาไปเช็คกับ T-Connect ได้ด้วย นอกจากนั้นนะซื้อรถกับอิฐนะมีประกันอะไรบ้าง เรามีรับประกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์นะ เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ ระบบไฟฟ้าระบบแอร์อะไรต่างๆแบตเตอรี่อย่างเงี้ยสี่อย่างเลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรามีบริการฉุกเฉินนะ1ปีเต็มเลย 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยเลย แล้วถ้าซื้อรถกับอิฐนะอิฐแถมให้มากกว่า อีกนะอิฐแถมให้ประกันเครื่องเกียร์ด้วย 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะเห็นไหมให้แบบจุกๆ เต็มๆเลย ได้รถที่แบบพร้อมใช้งานแล้วก็แถมแบบโอ้โหรับประกันเอาตรงๆดีกว่า ซื้อมือสองที่รับประกันนะเอาตรงๆ มีไม่กี่เจ้าหรอกนะครับ อันนี้ไปดูคุณภาพของวัสดุดีกว่า อย่างที่บอกว่าเพิ่งเข้ามาเนาะยังไม่มีการปรับสภาพถ้าคุณลูกค้าเห็นอะไรที่แบบเป็น defect เนาะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราจัดการดูแลให้นะครับ ครั้งนี้ภายในจะตกแต่งเป็นหนังสีดำนะครับ และมีการตัดด้วยอลูมิเนียมนะทำให้ดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็หรูหราแน่นอนครับ เพราะว่าเป็นดีไซน์ที่ออกแบบมาให้เป็นรถผู้บริหารนะครับเนี่ยลายไม้เห็นชัดๆเลยนะครับ แล้วก็ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้า นอกจากนั้นนะครับ อันนี้ให้ดูเสาบีนะเสาบีให้เห็นเลยว่าน็อตไม่ได้ไขขันขยับอะไรนะครับ แล้วก็ตัวตาต่างๆเห็นไหมยังเหมือนเดิมเลย เพราะว่ารถทุกคันของเพชรยนต์น่ะ จะไม่มีการซื้อแบบรถที่ตัดต่อตัวถังมานะ ก่อนที่ส่งมอบคุณลูกค้า จะต้องเป็นรถที่สีเดิมนะครับ โครงสร้างเดิม ไม่มีการปรับเปลี่ยนตัวถัง ซึ่งอันนี้สามารถแงะได้ดูอย่างนี้เลยครับ เห็นรูนี้ไหมครับเขาเรียกว่ารอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะ เป็นแสดงของความเดิมๆจากโรงงานพอรถที่มีการทำสีใหม่เนี่ย จุดนี้จะถูกทับด้วยสีที่โป๊ะไปเรียบร้อย ถ้ายังเห็นอย่างนี้นะ แปลว่าเดิมเดิม <coughs> ครับ เดิมๆนะครับ <coughs> ขอโทษครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ส่วนของตัว เสาบีเนาะสมบูรณ์นะครับนะน็อตไม่ได้ไขขันขยับรถไม่มีการที่ ตัดต่อตัวถังอะไรทั้งสิ้น กระจกแท้เนาะจาก Toyota นะฮะอันนี้โชว์ให้ดูเลย <coughs> ขอโทษที โอเค คันนี้เป็นรถผู้บริหารเนาะ Executive เพราะเนี่ยมีระบบแบบอย่างเช่นม่านเนี่ย เพราะว่าทำให้นั่งแบบบางทีแสงแดดจ้าของเมืองไทยเนาะผู้บริหารก็สามารถที่จะนั่งแบบสบายๆ นั่งทำงานนั่งเปิดแล็ปท็อปนะครับ iPad คุยงานคุยธุรกิจพันล้านได้เลย แล้วถ้าเป็นคนธรรมดาล่ะ ก็เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณ มีคุณพ่อคุณแม่เนาะที่อายุสูงอายุแล้วนะครับ หรือว่าลูกที่โตแล้วเป็นวัยรุ่นเนี่ยคันนี้เลยนะ เพราะว่าอะไรป่ะ ถ้าซื้ออัลติสป้ายแดงนะ ก็จะรถที่เล็กกว่านี้เยอะนะครับ คุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่นะหนึ่งก็อาจจะมีการเมื่อยขานะครับ แล้วก็เด็กๆเนี่ยก็แบบอาจจะนั่งไม่สบายเท่านี้ คันนี้ได้เซ็นเซอร์ไปเลยนะข้างหลังด้วย แล้วก็ เนี่ยสัญญาณ 2.0G ยังชัดเจนแจ่มแจ๋วนะครับ ตัวกระจกแท้อย่าง Toyota ให้เห็นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิดให้ดูข้างข้างล่าง อ๋อลืมไป ถ้าเป็น Camry เนาะมันจะต้องเปิดจากข้างใน เนี่ยครับเขาจะมีปุ่มนี้ ได้ยินเสียงเปิดประตูแล้ว อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ นี่นะครับ ภายในแน่นอนครับ จุของได้เยอะใส่ถุงก๊อฟได้หลายใบเลยนะครับ น่าจะ4ใบนะจากการเดานะครับ แล้วก็อันนี้นะเครื่องมือแม่แรงอะไรมีครบนะครับ แน่นอนครับ เรามียางอะไหล่ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคที่สำคัญนะเพชรยนต์เนี่ยคุณซื้อรถกับ แล้วก็นี่นะกล้องมองหลังเพชรยนต์เนี่ย คุณซื้อรถกับเพชรยนต์เนี่ยเนื่องจากเรานะมีบริษัทลูกคือไทยพลัสดูแลเกี่ยวกับแบตเตอรี่ตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไหล่เครื่องยนต์อะไรต่างๆนะครับครบวงจร เพราะนั้นจะมีการตรวจสอบ อย่างเช่นถ้าเกิดยางเนี่ยสภาพที่จำเป็นต้องเปลี่ยนเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนให้นะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเรามีการตรวจสอบนะครับ มาดูในส่วนของห้องโดยสารข้างหลังบ้าง ให้เห็นนะหนังนะยังแน่นๆจ้ะ นะครับแน่นๆนะครับฟูๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะเราจะมีการทำสปาเบาะให้นะครับ มีการขับเคลือบสีแม้ว่าจะสวยมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่เราจะขัดเคลือบทำให้เอางี้ดีกว่าอยากให้เข้ามาดู เพราะว่าถ้าเข้ามาดูที่เพชรยนต์นะ จะรู้เลยว่า โอ้โหเขาคำว่านางฟ้าเป็นยังไงได้รถมือสองที่แบบสภาพเหมือนป้ายแดงอะเอางี้ดีกว่า แต่ราคาเนี่ยครึ่งหนึ่งของป้ายแดง เหมือนราคาเท่ารถกับรถอีโคคาร์บางคันนะครับหรือรถอัลติสแต่ได้ Camry หล่อๆหรูๆกว้างขวางสะดวกสบายเห็นไหมเพราะว่า Camry ดีไซน์มาเพื่ออะไรครับ คนนั่งข้างหลังเนี่ยโอ้โหกว้างแค่เปิดมันเห็นเลยว่ากว้างมากๆ เหมาะมากกับคนที่อยากอัปเกรดเนาะจากรถแบบอัลติสหรืออีโคคาร์คิดถึงคุณพ่อคุณแม่เนาะคิดถึงลูกที่กำลังโตมาเป็นวัยรุ่นหรือว่าอยากนั่งสบายๆ ได้ความปลอดภัย ได้ความเงียบช่วงล่างที่นุ่ม คันนี้คือคำตอบครับเนี่ยน็อตต่างๆเห็นไหมเสาบีชัดๆนะยังเดิมๆดีๆนะครับ แป้นเบรกอ่ะซูมให้ดูอะไรครับ ไม่มีสนิมครับผม คือไม่มีการจมน้ำอันนี้คือแบบเทคนิคการดูเนาะ มาดูฝากระโปรงอ่ะดูเครื่องยนต์กันดีกว่าเห็นไหมดูรถกับอินนะ แต่จริงๆอ่ะอินแนะนำเลย มาดูของจริงนะครับปึ๊บ กระจกแน่นอนครับฝากระโปรงเป็นแบบไฮดรอลิกนะครับ เพราะว่ารถใหญ่รถหรูเนาะฉะนั้นแบบว่า ห <laughs> นักเอาตรงๆ พอมีไฮดรอลิกเนี่ยสบายละฉะนั้นคุณผู้หญิงหรือเด็กเนี่ยเปิดได้เลยนะครับ แล้วคันนี้นะรูระบายอากาศเห็นไหมรูกลมคมชัดสวย เดิมๆจากโรงงาน รถที่มีการชนหนักนะรูพวกนี้จะไม่กลมไม่สวยหรอกเพราะมันจะมีการบิดเบี้ยวเนาะเป็นเลข8เป็น infinity อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงเบ้าโช้คต่างๆเห็นไหมครับรูตะเข็บเม็ดอาร์คอย่างกลมๆเม็ดๆอ่ะยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกให้ดูต่อนะที่คันหม้อน้ำรูกลมคมสวยเนาะแล้วก็ส่วนของเครื่องยนต์นะอันนี้ให้ดูเลยว่าเห็นไหมว่าซูมไปดูข้างล่างนะ ไม่มีสนิมเพราะว่าอย่างที่บอกเราคัดมาแล้วนะแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวรถทุกคันอ่ะก่อนส่งมอบจะมีการปรับสภาพ อะไรที่เก็บงานได้เราเก็บงานให้นะอยากให้มาดูของจริงดีกว่านะที่สุวินทวงศ์46 ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่นะครับ และก็เป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่นี่ ถ้าคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดวิดีโอคอลโทรมาได้ คันนี้คุณได้ Camry 699,000 ปี 2021 นะครับ ก็ปีนี้ 2026 ก็เพิ่ง 5 ปีเนาะนะครับ ไมล์ก็130,000กว่านะครับ สามารถเป็นเจ้าของ Camry คันนี้ได้ ถ้าใครสนใจนะ โทรศัพท์นะครับ 097 442 5297 นะครับ หรือว่าแอดไลน์ ID inbox ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อๆไปนะครับ อีกก็จะนำเสนอรถเก๋งมือ 2 คุณภาพเกรด A มาให้คุณผู้ชมต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ